เกียรติบัตรให้กับผู้สำเร็จการศึกษา หลักสูตรภาษามาลายูเพื่อการสื่อสาร ได้คัดเลือกให้โรงเรียนบ้านน้ำกระจาย จัดตั้งเป็นศูนย์ศึกษาอาเซียน ตลอดจนประสานความร่วมมือไปยังบริษัทห้างร้านอื่นๆ นอกจากนี้ศูนย์ศึกษาอาเซียนโรงเรียนบ้านน้ำกระจาย
ที่หนึ่งนายโกวิทธีรกุล 3นางสาธรสุวรรณชาติมีอัมพร 5นัน16นางสาวมาซิซอยีสมาเอ 2เด็กหญิงสุภาพรเพชรจำรัด 4เด็กหญิงชนิดาสุวรรณชาติ เด็กชายทรงฤทธิ์วงจันทร์ 11เด็กหญิงณัฐนีขาวกฤษ 12หญิงกนกวลัยจันทรัตนาค่ะสำหรับรุ่นเยาวชนนะคะ
มหานครซึ่งเป็นต้นแบบที่ได้นำเอาหลักการ โรงเรียนบ้านน้ำกระจายเนี่ยครับได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้ ท่านผู้จัดการบริษัทสงขลาแคนดี้จำกัดมหาชน
ภาษามาลายูในห้องอาเซียนนะคะ เดือนเพาะชำตัดหญ้าอะไรให้เยอะแยะเลยนะคะมาทำให้กับผมก็หลังจากนี้นะคะก็เชิญแขกผู้มีเกียรติและก็คณะครูจากจังหวัดยะลา
ถูกไหม 2 5 7 Z O เออ อันนี้ล่ะ ที่อยู่ก็เขียนนะ
5 ตุลาคมนะคะ 2556
ยื่นของ โอเค
Okay, what are you selling here? What are these?
How much?
Rambutan at 20 baht a kilo. And how about these? 14 baht a kilo. Is that right? 8 baht each. Okay. Oh, and durian, and the durian
How much per sheet? How much per sheet? 10 baht.
Okay. And
Spicy. Spicy. How much?
อะไรเหล่า อันนี้ก็20นี่อันนี้ก็20ลูกนี้20เอาไปฝากน้องที่บ้านได้ด้วย